อืมยายแนะนำหน่อยดินี่อะไร
เอาเลยตักลูก
ขอบคุณครับ
ตัก
อืม อยู่ที่โรงแรมลอนดอน ก็กำลังรอคนที่เขาเป็น
ดูหนังจบ
กำลังจะออกมา เมื่อกี้ฟังรู้เรื่องหมดเลยนะ
ยาย ยายค่ะ รออะไรอยู่คะ รอขนม จะเอาไปไหนคะ
เอาไปทานที่บ้านอร่อยมาก
ยายตื่นนานยังคะ
ตื่นแล้วไม่ได้นอน
อยู่ที่ ยู เอส ซี นะครับตอนนี้ รอบที่แบบ fully booked ก็คือเต็มแน่นเด็กๆนั่งนั่งอัดกันที่พื้น เพราะว่าเขาอยากดู Play the the clip she could it's like in Drive My Car.
คัดคัดมาใส่กระดาษไว้
Also have a grandma, and she also got recently diagnosed with cancer.
Okay.
<laughs>
To work in film instead of television.
วันนี้ล่ามมาพายายมาเที่ยวไหนคะ
Venice Beach ค่ะยายแต่งตัว
เออ วัยรุ่นสุดๆ
สุดยอดวันนี้เราเหมือนเป็นคนสุดท้ายที่ออก
ซ่าซ่าซ่าสัตว์ ยายรักยาย
ในนี้คือมีทุกอย่างที่ยายเอาออกมาจากตู้เย็น
แต่ว่าล้างตู้เย็น ใส่พริกใส่จ้ะใส่พริกเลย
แบบอเมริกัน
การรับรางวัลนะ
จับมือ And the winner is
ไป
อุ้ย
And translator
ลงมีร้อยหกสิบคน
สุดยอด
เยอะที่สุดในในรอบในทริปนี้ที่มากัน
บอกไม่ต้องถามเยอะ พรุ่งนี้เราต้องเดินทางออกแต่เช้า
ตอบเยอะ ตอบกินเวลา
ตอบสั้นๆ ไม่ต้องไปคุย
How, why did you approach the film in that direction?
And my, uh, for me myself
You are just lovely.